พบกันดูนะครับกับช่อง No Name Plus Car Banana ให้เรื่องรถเป็นเรื่องกล้วยๆ ใครที่หารถสไตล์ SUV นะครับผมประหยัดน้ำมัน ใช้งานง่ายดูแลง่ายไมล์น้อยๆ วันนี้ดุ๊กก็มีรุ่นยอดฮิตมานำเสนอให้พี่ๆเพื่อนๆได้ชมกันอีกคันหนึ่งนั่นคือเจ้า BMW X1 แต่วันนี้มาเป็นรุ่นเบนซินนะ ดุ๊กมาพร้อมกับเจ้า X1 18i X-Line ปี 2017 มือเดียวไมล์แค่ 69,000 ประวัติศูนย์ทุกระยะ ราคาอยู่ที่ 1,129,000 บาท เครดิตดีจัดไฟแนนซ์เต็ม เดี๋ยวไปชมกันเลยดีกว่าครับว่ามันเป็นยังไงประหยัดขนาดไหนแล้วก็ออปชั่นสภาพความสมบูรณ์เป็นยังไงบ้างครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้โนเนมและช่องขาบานาน่าตามลิงก์นี้ได้เลยนะครับ จะได้ไม่พลาดข้อมูลและรีวิวรถเด็ดๆ ทุกคลิปครับ
ก็ฝากระโปรงแบบดึง2ครั้งครับ เปิดได้เลยไม่ต้องหาเขี้ยวล็อกนะฮะ สภาพสวยๆนะครับนะ ให้ดู ตัวถังเนาะสวยๆไม่มีอุบัติเหตุหนักนะครับ เครื่องแห้งๆ ประวัติศูนย์ทุกระยะ นะครับ ทุกอย่างก็ดูแลโดยศูนย์นะ รถ BM มันได้เปรียบตรงมันมี BSI นี่แหละ เจ้า X1 คันนี้ก็แน่นอนครับ รหัส I เนาะมาพร้อมเครื่องเบนซิน 1,500 Twin Power Turbo 136 แรงม้า เกียร์ออโต้ 6 สปีด เครื่องเบนซินแต่ประหยัดน้ำมันมาก ๆ เลยนะ เท้าเบา ๆ เนี่ย มันไปได้เกือบ 20 โลลิตรเลย ได้ความประหยัด ได้ราคาที่ถูกลงนะครับผมคันนี้เนาะแรงบิดโอเคนะ ตัวใหญ่ๆเครื่องเบนซิน 1,500 มันพาตัวมันไปได้นะครับ อัตราเร่งดีนะครับผมเขา setting มาดี เดี๋ยวเราไปดูรอบคันกันครับผม ในส่วนของสภาพสีคันนี้ดุกตีให้ 85% มันมีริ้วรอยบ้างตามการใช้งานเล็กน้อยเดี๋ยวพาไปดูสีขาวสวยๆ ไฟหน้า LED นะครับ ไฟออโต้ปัดน้ำฝนออโต้ มีไฟตัดหมอกให้ด้านล่าง เซ็นเซอร์หน้าหลังรอบคัน พร้อมกล้องมองหลังนะ ชุดแต่ง X-Line ก็จะมีแถบพวกสีเงินอลูด้านนะครับผมเพื่อ ลุยเล็กน้อย กระจังหน้าไตคู่สไตล์ BMW สวยๆ ล้อเดิมโรงงานขอบ 18 ยางไซส์ 225/50 เท่ากันทั้ง 4 ล้อ คันนี้ยางหน้าปี 2020 ยางหลังปี 2018 ยังใช้ได้อีกระยะหนึ่ง แต่ถ้าใครจะเอาสบายใจก็เปลี่ยนมาทั้ง 4 เส้นนั่นแหละ ปลอดภัยสูงสุดเนาะ ด้านข้าง ตรงนี้ก็เจอแบช S Drive 18i นะครับ S Drive แน่นอนมันบอกว่ามันขับ 2 คันนี้เป็นขับเคลื่อน 2 ล้อหน้า ถ้าเป็นตัว X ก็จะขับ 4 นะฮะ 18i ก็เป็นเลขรุ่นนะ I บอกว่ามันเป็นเบนซิน กระจกมองข้างไฟเลี้ยวอยู่ที่ตรงนี้นะฮะ มี Comfort Access ระบบ Smart Key เนี่ยที่มือจับคู่หน้า สเกิร์ตข้างสไตล์ X-Line นะครับ มาดูด้านหลังกันดีกว่า ด้านหลังไฟท้ายสไตล์ X1 เนาะเห็นชัดเจน Badge X1 อยู่ด้านขวา ท่อไอเสียออกซ้ายล่างเนี่ย แล้วก็มี ตำหนิตรงนี้นิดนึง เห็นชัดกันไหมเดี๋ยวปรับโฟกัสนิดนึงนะฮะ มีรอย น่าจะถอยโดนกระถางต้นไม้นิดนึงนะครับ แล้วก็รอยกระเทาะเล็กน้อย คันนี้ก็มีเตะเปิดเตะปิดนะครับก็มองหลังอยู่นี่ นะฮะ จะเอ พกกุญแจไว้กับตัวแล้วก็แกว่งเท้าไปที่ตรงบริเวณใต้โลโก้ตรงนี้นะฮะ ทำได้ทั้งเปิดและปิดนะครับ มาดูมุมมองจากด้านหลังเบาะหลังพับได้3ตอน ที่วางของด้านหลังก็โอเค นะครับ นี่ช่อง Extra ไว้ใส่ของพวกกระเป๋าคอมพิวเตอร์กระเป๋าอะไรเงี้ยเวลาลงจากรถเนาะคนอื่นจะได้มองไม่เห็น นะครับผมเพื่อเป็นการ ป้องกันนะครับการโดนทุบรถอีกทางหนึ่งโอเค ภายนอกสวยๆเดี๋ยวไปดูภายในกันครับผม เปิดมาเราก็จะเจอกับหนังสีน้ำตาลนะครับ แล้วก็การตกแต่งด้วยลายไม้คาดด้วยแถบอลูมิเนียม สวิตช์กระจกต่างๆเนาะ นะครับ สภาพสมบูรณ์ดี เปิดปิดฝาท้ายแล้วก็มีช่องใส่ของนะครับผม ที่แผงประตู เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้า memory ฝั่งคนขับ ตรงนี้ก็จะเป็น สวิตช์ไฟต่างๆนะ ไฟหน้าออโต้เนาะ ตัดหมอกหน้า fog lamp ด้านหลัง ปรับความสว่างหน้าปัดนะครับ ให้ดูเบาะสวยๆก่อน โอเค นะครับ ตอนนี้จะเป็นดุกแดดเดียวอยู่แล้ว เดี๋ยวขอเข้าไปนั่งในรถแล้วสตาร์ทเครื่องกันดีกว่าครับผมกุญแจก็จะเป็นทรงเรือใบนะครับ
แล้ว
แบบนี้นะฮะ ปลดล็อก ล็อกรถ เปิดปิดฝาท้ายนะครับ พกไว้กับตัว แล้วก็เหยียบเบรกสตาร์ทกันเลยนะฮะ โอเค นะครับ เลขไมล์ 69,000 นะครับผม เข้ามาก็เจอกับพวงมาลัย3ก้านนะฮะสไตล์สปอร์ตเนาะตามสไตล์ BMW ก็หุ้มหนังจับกระทัดรัดนะครับ ถนัดมือ ด้านซ้ายจะเป็นปุ่ม Speed Limit คันนี้ไม่มี Cruise Control มีแต่ Speed Limit ซึ่งเป็นฟังก์ชันที่ไม่ได้ใช้เลยในประเทศไทย นะครับผมหาคนใช้ได้น้อยมาก ดูเป็นคนหนึ่งที่ไม่ค่อยได้ใช้นะครับเราไว้ในฐานที่เข้าใจ ด้านขวาก็จะเป็นเกี่ยวกับโหมดความบันเทิงต่างๆนะครับ เพิ่มลดเสียงโทรศัพท์เนาะ โอเค ปัดน้ำฝนอยู่ด้านขวา ไฟเลี้ยวอยู่ด้านซ้ายนะครับ แล้วก็มี Head Up Display ด้วย นี่เราจะเห็นไหมฮะ ตัวเลขเลขศูนย์ตรงกลางจอนะครับ ก็จะแสดงผลเลขไมล์เนาะพร้อมทั้ง Navi นะครับ ถ้าใครไม่ชอบก็สามารถปิดได้ไม่เป็นปัญหา กระจกมองหลังตัดแสงอัตโนมัติอยู่แล้วนะครับ เพิ่มความปลอดภัยเวลาโดนกระบะจี้ท้าย หน้าจอกลาง นะครับ ก็จอใหญ่ มี Navi นะครับ ในจอ iDrive เนี่ยก็แสดงผลทุกๆอย่างรวมไปถึงการ setting ต่างๆของรถนะฮะ แอร์แยก 2 โซนนะครับ ฟอนต์ วิทยุเครื่องเสียงของ BM เนาะแอร์แยก 2 โซนตรงนี้นะครับถัดลงมาก็จะเป็นช่องใส่แก้วน้ำเกียร์ออโต้ 6 speed นะครับ พร้อมปรับ manual โดยการดันไปทางด้านซ้าย โหมดการขับขี่ 3 โหมด ก็จะมี Sport Comfort ซึ่งเป็นโหมด standard นอกสตาร์ทเครื่องจะมาเป็น Comfort แล้วก็ Eco Pro นะครับ ไว้ใช้ตอนรถติดๆประหยัดน้ำมันดีมากนะฮะ เลือกใช้ได้ตามอัธยาศัย ถัดมาก็จะเป็นปุ่ม iDrive ตรงนี้แล้วก็ปุ่มเบรกมือไฟฟ้านะครับ ช่องเก็บของตรงที่วางแขนนะฮะสภาพสมบูรณ์ดีทั้ง2ชั้นนะครับ เบาะมีรอยถลอกเล็กน้อยแต่ไม่ขาด นะครับตามการใช้งาน แล้วก็เกะหน้า User Manual ก็อยู่ครบๆ เช่นเคยครับเหมือนทุกคลิปเราจะมาพูดเรื่องการขับขี่กันพอเวลานั่งตรงพื้นที่นั่งคนขับเนาะเป็นรถที่อัตราเร่งโอเคแต่ไม่ปูดปาเท่าดีเซลแน่นอนดีเซลเขาแรงบิดเยอะกว่าแต่สิ่งที่ได้มาก็คือมันเงียบแล้วมันก็ประหยัดน้ำมันมากๆเลยนะเครื่อง 1,500 เทอร์โบลูกนี้ประหยัดน้ำมันมากๆเหมาะมากๆใช้ในเมืองรถติดๆโอ้โห สบายๆนะครับหาที่จอดง่ายๆที่ใส่ของเยอะๆนั่งหลังก็โอเคเดี๋ยวไปดูสภาพเบาะหลังกันก่อนดีกว่าครับผมมิติมันเท่ากันนะทุกคันแหละ X1 F48 ก็คือพื้นที่วางขามันก็เหลือเยอะเนาะ เกือบ20 เซนโดยประมาณนั่งหลังโอเคสบายพอสมควร ตามรถตามไซส์ของรถนะครับผม173ยังดุกพื้นที่เหนือศีรษะเหลือเยอะพื้นที่วางขาเหลือพอสมควรนั่งสบายครับตัวใหญ่กว่าดุกก็ไม่เป็นปัญหาแล้วก็ นี่ช่องใส่เอกสารยางยืดสภาพสมบูรณ์นะครับด้านหลังช่องแอร์มีมาให้การกระจายความเย็นทั่วถึงแน่นอนนะฮะ แผงประตูด้านข้างยังสวยเนาะ นะครับแล้วก็จุดยึดเบาะเด็ก2จุด พร้อมพนักวางแขน แบบฉบับของ BMW นะครับ ครับผมใครใช้รถที่ชอบขนของชอบขนคนใช้งานในเมือง เป็นหลักออกต่างจังหวัดบ้าง ตามช่วงวันหยุดนะครับ X1 เป็นรถที่ตอบโจทย์ดีมากๆประหยัดน้ำมันพอสมควรนะครับไม่ได้กินเครื่องลูกนี้ไม่ได้กินต้องใช้ความประหยัดพอสมควรโอเคแหละมันสู้ดีเซลไม่ได้ดีเซลมันประหยัดกว่าแต่อันนี้ก็ไม่ได้ยิ่งหย่อนไปกว่ากันนะครับผมเติมน้ำมันได้หลากหลาย ได้ความเงียบของเครื่องดูแลก็ไม่ได้ยากอย่างที่คิดจะเข้าศูนย์ต่อก็ได้ไปอู่นอกก็ได้นะครับทางเรามีแนะนำราคา 1,129,000 สมราคาครับไม่แพงพร้อมใช้งาน เดี๋ยวไปสรุปกันดีกว่าครับว่าเจ้า X1 18i คันนี้เหมาะกับใครบ้างครับ
ครับก็เรียบร้อยกันไปนะครับสำหรับรายละเอียดฟังก์ชันออปชันต่างๆเนาะของเจ้า X1 คันนี้ รถปี 2017 เลขไมล์แค่ 69,000 นะฮะประวัติศูนย์ทุกระยะมาพร้อมกับราคา 1,129,000 บาท เครดิตดีจัดไฟแนนซ์เต็ม มาสรุปกันดีกว่าว่ามันเหมาะกับใครบ้าง ด้วยความที่ว่าเป็นเครื่องเบนซินนะเพราะฉะนั้นมันเหมาะกับคนที่ชอบเสียงเครื่องเงียบๆ ใครที่กังวลว่ามันจะกินน้ำมัน เจ้านี้ประหยัดน้ำมันมากนะ เทคโนโลยีมันใหม่มากนะครับผมก็ 10 กว่ากิโลเมตรลิตรมีให้เห็นอยู่แล้ว ถ้าเท้าเบาๆไปได้เกือบ20 สภาพสมบูรณ์พร้อมใช้งานได้ออปชั่นเต็มๆสำหรับรุ่นเบนซินเนาะสิ่งอำนวยความสะดวกครบครันนะครับ ใครที่ครอบครัวขนาดไม่เกิน 4 คน ชอบเดินทางไปต่างจังหวัดหรืออยากได้รถที่พื้นที่ขนของเยอะหน่อยนะครับ เจ้า X1 ก็ตอบโจทย์ มันเป็นรุ่นขายดีจริงๆของเรานะครับ ทั้งเครื่องดีเซลและเบนซินเลย มาก็อยู่แป๊บเดียวก็ไป สนใจยังไงติดต่อเข้ามานะครับ ลิงก์ไลน์ด้านล่าง QR code ที่เราได้ขึ้นไว้ หรือแน่นอนด่วนที่สุดครับ โทรมาได้เลยน้องแจมรอรับสายอยู่ พูดคุยสอบถามเนาะเกี่ยวกับรายละเอียดต่างๆ การจัดไฟแนนซ์การซื้อสดหรืออะไรเงี้ยได้นะครับ รถคันเดิมไม่ได้ใช้เราก็รับเทิร์นนะครับ คลิปหน้าจะเป็นรุ่นไหนยี่ห้ออะไรฝากติดตามกันนะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe นะครับ ทั้งช่อง No Name และช่อง Car Banana นะครับผม เพื่อที่ว่าจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ในทุกๆ รูปแบบที่ทางทีมงานดุ๊กและคุณเนมนะครับ ได้เตรียมไว้ให้พี่ๆเพื่อนได้รับชมกัน วันนี้ดุ๊กขอตัวแล้วครับ พบกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ